อ้าว เออ
ไอ้ตามันเอามาแล้ว
ไอ้กินเนื้อ
เอ็นจิ้นเนื้อเหี้ยอะไร
เนื้อแดงอ่ะ
มึงสอนลูกพี่มึง ขี่ขึ้นทางโค้งหักมุมหน่อยดิวะชันๆน่ะต้องทำยังไงวะสอนหน่อยดิวะเขา skill ไม่ผ่านวะ ฮะ ต้องทำไงวะ
ตอนตอนไหน
ไปไม่จบทริปล้มไปแล้ว
อ๋อยังไม่เป็นไร
ดีเมียไม่หล่นเหว
ถ้าพรุ่งนี้ไปกันนี่นะ
เฮ้ย
ยิ่งยิ่งกว่านี้อีก
อะไรอะ
ถ้าพรุ่งนี้ไปกันนี่นะยิ่งกว่านี้อีก
ทำไมอะ
พรุ่งนี้ไปปลายบางอุ๋งนะโอ้โหงานงอกแน่บางอุ๋ง
ทำไมอะ
ชันๆอย่างนั้นนะ
ฮะ
ไม่ได้ไป
อันนี้
ล้มไปแล้วล้มไปแล้วเขาเกงเมียมาเขาเกงเมียมา
ฮะ ก็ปกติบางๆไง บาง ดึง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 ไอ้เจอมันคือหนังแนวเยอะสวัสด
เนี่ยตอน
พี่เปิด music หน่อยดิ
ตอนมึงพูดเนี่ยสนุกปาก
เอาลง หัว ระวังหัว เฮ้ยแม่งมันว่ะ
เออจ้ำเลยจ้ำเลย เดี๋ยวเขาจะหมุนฝั่งครับผม
เฮ้ยโอ้ยนี่มันนี่มันศาสตร์ชั้นสูงเลยนะเนี่ยขวาอีกขวาอีกขวาอีก เฮ้ยกับแพรโชว์ ไอ้ก็ไอ้ไอ้ที่มันกับแพรโชว์ป่ะเหนือโชว์เหนือโชว์เหนือขวางเลยโชว์เหนือ โชว์เหนือโชว์เหนือ โชว์เหนือ หันมาทางนี้หันมาทางนี้ เด็กมันโชว์เหนือ
เอาไหนใครจะลากจูงไง
ไปนู่นแล้วไอ้คนนั้นไปนู่นแล้ว
คนนู้นไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
เสื้อแพงอะแต่ว่าเออ
ปีนี้พี่กมลมาเชียงใหม่กี่รอบแล้วครับ
มาปีนี้เป็นรอบที่สองแล้วครับ
แล้วมาซ้อมเชฟด้วยไหมครับเช้าเย็นกลับโอเคซ้อมเชฟเช้าเย็นกลับ
แล้วเอกจะยิ้มทำไมวะ ไม่ได้ถ่ายเองถ่ายคนอื่นเออเล่นจะยิ้มทำไม
มันเห็นหมดพี่ครับผม มันเห็นหมด
เนี่ยแม่งหน้าตามันออกไอ้โกหกใครไม่ได้
หน้าตาเจ้าเล่ห์อะ
หมากับแมวอยู่ด้วยกันได้ป่าวะ
ได้หมด
โบสถ์โบสถ์
โบสถ์โบสถ์
อ๋อโบสถ์
มันมีลูกพันธุ์นะน้ำหมาพูดแต่สีนะแม่ดูสิเราเตี้ยว
เฮ้ยนี่ญี่ปุ่นนี่พี่ นินจาพี่โก้นี่ภาพภาพนินจา
พี่เอากล้องหลังนะจะได้นี่ ไม่มีชื่อ
เอาพอเอเซสซอรี่จริง
โดน
โดนหมาอีกแล้ว
โดนฉีกฉีกเป็นชิ้นชิ้น
เพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นก็หลบไป
อ๋อเพิ่งฟื้นค่อยๆกระดึบกระดึบกลับโดนอีกแล้ว โอ้โหโคตรสงสารเลยอ่ะ
ไม่จะขับ
อ้าว เออ อ้าวพี่ทิ้ง อ้าวร้องทำไมล่ะลูก บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านชูกืด นี่หมู่บ้านมองเหรอ บ้านเราอยู่นี่กันเหรอ
แล้วโหดสลิงลงมา
จ๊ะ
ฟอมอยปด
อ้าว
ไปลงเถอะ ไหนอ่ะ
กลับกลับยังทันนะพี่
You decided to watch over me, bring me comfort, keep me company. I'm just a sinner in the long line stretching out.
ปรากฏว่าติดที่ชาร์จ ใช่ครับพี่
น้ำไม่อยู่นะ
ใช่ เก็บน้ำอยู่ข้างในนั่นแหละ
กันฝนก็ได้แต่ว่าน้ำออกอาจจะไม่รอดนะ
ขอบคุณครับ
ซ้าย ซ้ายอีกซ้าย
ซ้าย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 
ซ้าย
ซ้ายหน่อยเอ้ย
ซ้าย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเป๋ากระเป๋า รองเท้าไปแล้วพี่ รองเท้าผม ไปแล้ว
กระเป๋าอยู่กระเป๋า ขวาขวาขวา ขวา ขวา
โอ้ยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าโอ้ยโอ้ยเฮียแล้ว เฮียแล้ว โอ้ เป็นช็อตที่เฮียมากเลย
ใช่ของเราจมเยอะกว่า
เกือบพลิกกับเมื่อกี้ถ้าถ้าโดนหินพลิกเลยเหรอ
ถ้าพลิกแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
เฮียแล้วเกือบเฮียแล้วเมื่อกี้
เออ
แล้วกูแม่งโอ้โหได้เจ็บไปหมดเลยเนี่ยต้องมานั่งเอาของพวกเนี้ย
เอียงรับไง
พอโก้นะรอดพอโก้
ได้
เนี่ยพวกพวกกระเป๋าพวกพี่ๆเนี่ยจะไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ แม่งไปหน้าทีหลังทีกูแบบโอ้
เอียงสองรอบเลยนะ
พี่โก้เบิกตังค่ารักษาพยาบาลด้วย
อะไรอ่ะ
save กระเป๋าให้พวกพี่เนี่ยดูสิเนี่ยแดงไปทั้งแถบแล้วเนี่ย
ไหนได้รองเท้ายังพี่
ที่มือนี่
อยู่ที่พี่นะ